เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสาม แม้ว่าขาเข้าของนักเตะรายใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่เป็นที่ชัดเจนแต่อย่างใดนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่เข้ามานี้นะครับแต่ทว่าเรื่องของดีลออกนี่ก็เริ่มที่จะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับโดยเฉพาะสองดีลล่าสุดของอาทางฝั่งนักเตะปีศาจแดงที่ได้รับความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอารอนวันบิซาก้านะครับที่ได้มีทีมจากตุรกีนะครับติดต่อเข้ามาตอนนี้ก็กำลังน่าจะอยู่ในช่วงของการเจรจาก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแต่อย่างใดนะครับว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวนั้นจะย้ายหรือไม่นะครับแต่ทว่าอีกคนนึงเนี่ยก็กลายเป็นนักเตะเนื้อหอมทันทีนะครับผมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นก็คือทางด้านของเมสันกรีนวูดนะครับผมดาวรุ่งแนวรุ่งแนวแนวรุกของทีมนะครับผมที่เคยมีคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายแฟนนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานในประเทศอังกฤษได้นะครับผมณปัจจุบันแม้ว่าจะมีสัญญากับทางสโมสรก็ตามแต่แล้วก็แม้ว่าทางด้านของเทนฮากยังต้องการให้ทำให้เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปก็ตามแต่แต่ด้วยกรอบของวัฒนธรรมเนี่ยก็ต้องบอกตรงว่ากรีนวูดนั้นค่อนข้างจะใช้ใช้ชีวิตค่อนข้างจะลำบากนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีทางด้านของลาซิโอนะครับผมได้มีการติดต่อเพื่อซื้อเข้ามานะเพื่อซื้อตัวของกรีนวูดนั่นเองนะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่โอเคนั่นเองนะครับผมมีรายงานข่าวจากนักข่าวอิตาลีนะครับที่ที่ได้มีการรายงานว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้รับข้อเสนอจากลาซิโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในการติดต่อซื้อตัวของเมสันกรีนวูดนะครับแต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่โอเคกับดีลนี้แล้วก็ต้องแล้วก็ถ้าหากว่าได้ราคาที่ต้องการก็พร้อมที่จะปล่อยนั่นเองนะครับทางด้านของกรีนวูดนะครับตกเป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะขายออกไปให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมหลังจากที่ปล่อยให้กับทางด้านของเกตาเฟ่ยืมตัวไปเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างค่อนข้างดีเลยนะครับผมลงสนามในลีกกระทิงดูในลีกสเปนนะครับผมไปถึง สามสิบหก เกมด้วยกันแล้วก็ทำไป สิบ ประตูนะครับและที่ผ่านมานะครับผมก็มีการยืนยันว่าในมีสโมสรจากสเปนก็ดีอิตาลีก็ดีแล้วก็ตุรกีก็ดีนะครับต่างก็ต้องการคว้าตัวคว้าดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นะครับไปแต่แล้วก็แต่ทว่าล่าสุดนะครับลาซิโอแสดงความกระหายสุดๆนะครับในการเซ็นสัญญากับเขาอย่างชัดเจนที่สุดนะครับผมอันนี้เป็นรายงานจากจาลูก้าดิมาซิโอนะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังจากประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับผมล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการรายงานจาก ทางด้านของจาลูก้าดิมาซิโอเนี่ยครับผมได้มีการระบุนะครับว่าอินทรีฟ้าขาวนะฮะทางด้านของอินทรีฟ้าขาวลาซิโอเนี่ยได้เสนอการจ่ายตัวนะครับกรีนวูดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์พร้อมเงื่อนไขยินดีแบ่งค่าตัว หากแบ่งค่าตัวหัวหอกอังกฤษรายนี้นะครับผมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหากว่าหากว่าเขาย้ายไปค้าแข้งทีมต่อทีมอื่นต่อไปนั่นเองนะครับอย่างไรก็ดีครับทางด้านของดิมาซิโอก็ได้ระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการปัดข้อเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่าเขาต้องการรับทรัพย์นะครับอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์เพียวๆเลยนะครับก็แตกต่างกันอยู่ประมาณ สิบ ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าทางด้านของลาซิโอนั้นจะมีการเพิ่มข้อเสนออีกหรือไม่นะครับนอกจากนี้นะครับลาซิโอซึ่งหวังดึงกรีนวูดมาแทนที่ของฟิลิเป้แอนเดอร์สันที่หมดสัญญาแล้วก็ย้ายกลับบ้านไปค้าแข้งขับคามาลัสแล้วนะครับทางด้านของกันโชแมคาโตก็เสริมว่าทางด้านของคาโลคาคาขออภัยครับเคลาดิโอโลติโตนะครับผมประธานคนดังของแห่งกรุงโรมเนี่ยยื่นข้อเสนอให้กับคริสตันพาคริสตอนดานมัสนะครับผมพ่วงในสัญญาซื้อกรีนวูดเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่ามองว่านายทวารชาวกรีซเนี่ยน่าจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์แม้ว่าแม้สุดท้ายนั้นยังไม่มีความชัดเจนของแมนเชสของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะตอบรับดีลนี้อย่างไรนั่นเองนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่านะก็ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วทางด้านของไมสันกรีนวูดนี่ก็จะได้ย้ายไปค้าแข้งที่เมืองอิตาที่ประเทศอิตาลีหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ดูแล้วอนาคตของกรีนวูดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากที่จะได้ร่วมงานกันอีกต่อไปนั่นเองดังนั้นเดี๋ยวเรามารอดูอนาคตอันใกล้นี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วตัวของกรีนวูดจะได้ย้ายไปที่ไหนครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกระจาแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ